สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบเรื่องเชษใต้นะครับ วัชรินทร์ทิพย์มากนะครับ เชษเนี่ยนะครับเป็นเพื่อนสายใต้คนเดียวนะครับ ที่ บังสนิทมากที่สุดนะครับ ใน อี พี ของพี่โค้กที่บังเคยเล่าว่า บังเกมโทรศัพท์นะครับ คือสาเหตุที่บังรับแทนเชษเพราะว่าในวันนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเชษมีชั้นแล้วนะครับ เป็นนักโทษเด็ดขาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนบังเนี่ยยังรออุทธรณ์อยู่นะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะรับแทนเพื่อนไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ให้เพื่อนโดนตัดชั้น หรือโดนตัดวันลดงดเยี่ยมญาตินะครับ ส่วนบังเนี่ยนะครับ ก็ยังรออุทธรณ์อยู่ช่วงนั้นนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้โดนทำโทษอะไรเลยนะครับ มีแต่ขังเดียวนะครับ เลยทำให้เราเนี่ยสนิทกันนะครับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ ย้ายไปเรือนจำไหนก็จะเจอกันตลอดนะครับ แต่ว่าเจอกันแป๊บเดียวนะครับ ต่างคนต่างก็ต้องย้ายไปอีกแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องที่ บังกับพวกเจ็ดประจันบานมีเรื่องที่เขาบินนะครับ ก็หนึ่งหนึ่งใน ที่คนที่มีเรื่องกับบังนี่ก็เป็นน้องเชษนะครับ เชษก็โทรมาถามว่าว่า เรื่องราวเป็นยังไงก็เลยเล่าให้เชษฟังนะครับ แล้วเชษฟังเชษก็คิดหนักเลยทีนี้นะครับ อีกคนก็เพื่อนรักอีกคนนึงก็น้องนะครับ เชษพูดออกมาคำนึงว่าอย่างนี้บอกโหแบบนี้เคลียร์ยากเลยเพื่อนนะครับ แล้วก็แต่เชษพูดออกมาว่าเอาแบบนี้แล้วกันเพื่อน เดี๋ยวเราให้เพื่อนแผลหนึ่งนะ ขอให้มันจบ นะครับ ก็บางก็นึกโอ้โหเพื่อนรักกูแม่ง พูดออกมาคำนี้นะครับ แล้วเราที่เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้ว เราจะไม่จบให้เพื่อนได้ยังไงนะครับ ก็บางก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเพื่อน แผลนี้ก็จบให้ไปนะนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้บางไม่เคยเล่าให้ฟังนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าทำไมมีเรื่องถึงไม่แก้นะครับ ก็เพราะคำว่าเพื่อนนี่ครับ บางถึงไม่ให้เด็กในบ้านไปแก้ นะครับ ไม่เคยมีใครรู้นะครับ เรื่องนี้นะครับ มีเชษกับบังโทรมาคุยกันสองคนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เด็กในบ้านเนี่ย นะครับ มันเสียความรู้สึกนะครับ ก็เลยไม่บอกใครนะครับ มันเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างบังกับเชษนะครับ ความเป็นเพื่อนนะครับ ที่มีต่อกันนะครับ ให้ได้ทุกเรื่องนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ